เรามาต้มรังนกกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีเนื้อรังนกที่เราแช่เอาไว้นะคะ น้ำเปล่า 300 ml ค่ะ น้ำตาลกรวด 28 กรัม และใบเตยค่ะ ตั้งน้ำจนเดือดนะคะ ใส่เนื้อรังนกที่เตรียมเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบเตยค่ะ ต้มประมาณ 10 นาทีจนรังนกนิ่มได้ที่นะคะ หลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เรามาเช็คดูกันว่า เนื้อรังนกได้ที่หรือยังค่ะ ถ้าเนื้อรังนกสุกได้ที่นะคะ จะมีกลิ่นแบบคล้ายๆกลิ่นไข่ขาว หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำตาลกรวดลงไปเลยค่ะ คนจนน้ำตาลกรวดละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ก็ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ หยิบใบเตยออกนะคะ เทใส่ภาชนะที่เตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ใส่ท็อปปิ้งตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใส่เป็นเกากี้นะคะ แปะก๊วยแล้วก็เม็ดบัวค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ